สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเดินตลาดนัด นะครับ มาเดินตลาดนัดสหรัฐอเมริกานะครับผม ก็จะมีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะรัฐมินนิโซตา นะครับเมืองมินาโปลิสนะครับผม นะครับ ก็มีหลากหลายนะฮะอันนี้เป็นมุมเกี่ยวกับ เสื้อผ้าบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นรถที่เขาจอดกันนะฮะ ที่เขาจอดกันก็แบบนี้นะ นะครับผมก็จะมีมุม เอ ที เอ็ม เอ่ย มีมุมเสื้อผ้ามีมุมของกินอะไรก็ว่าไปนะฮะ อันนี้ของกินก็จะมีอันนี้ครับผมเกี่ยวกับ แฮมเบอร์เกอร์บ้างอะไรบ้างนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับกาแฟฮะคนก็รอกันบ้างนะฮะ เป็นกาแฟนะฮะสหรัฐอเมริกานะครับรัฐมินนิโซตา วันนี้พามาเดินดูตลาดนัดนะฮะ ก็จะมี พวก ผักผลไม้ต่างๆนะครับผม นะฮะอันนี้ก็เป็นพวกเอ่อ มีอะไรเดีย มีแตงมีถั่วมีอะไรต่างๆนะฮะบักแคว นะฮะผักแคว นะครับผักแขวผักอะไรไม่รู้นะฮะอันนี้ก็เป็นไอ ปัดชอยอะไรต่างๆนะฮะมะเขือครับผม นะฮะก็มีทุกอย่างครับผม ก็มันจะหมดแล้วนะครับผมสิ้นเดือนนี้ก็จะหมดนะฮะ มันเลอะอันนี้เป็นของขมๆนะฮะ นะครับผม มันก็เป็นพริกเป็นอะไรเนี่ย นะครับผม คนม้งนะเขามาปลูกกระทุงกระเทียมนะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้นะครับผม นะฮะลูกก็นะฮะแบบนี้นะฮะ ต้นดอกไม้ต่างๆนะครับผม สีม่วงสีอะไรต่างๆนี่นะฮะ นะครับผมนู่นก็มีนะฮะมีหลากหลายหลายที่หลายอย่างนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นไอ้พริก ตะไคร้อะไรต่างๆนะฮะ ก็มีหลากหลายนะครับผม ต้นไม้ดอกไม้อะไรต่างๆนะฮะเยอะแยะไปหมดเลย นะฮะ มันมีอีกเยอะนะฮะผมก็คงจะไปอยู่ นะฮะไปถ่ายอยู่นะครับผมนี่สลัดนะครับผม นะครับมีพริกอะไรไม่รู้นะไอตัวนี้มันรู้สึกว่ามันเผ็ดน่าดูนะอันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นฮาโลวีนนะฮะ นี่เขาก็จะไปซื้อไปตกแต่งที่บ้านนะฮะ นะครับผม นะฮะ นี่ก็เอามุมนี้มันมีตรงนู้นด้วยนะครับยังไม่ได้เดินเนาะ อาจจะไม่เดินวันนี้ไม่รู้อาจจะเป็นพวกนี้คนนี้คนจีนนะมาอยู่สิบห้าปีแล้ว นะครับแล้วก็ขายพวกนี้แหละ นะมีแบบนี้นะฮะ นะฮะต่างๆครับผม แล้วก็จะมีดนตรีนะฮะเริ่มแล้วตินตินอะไรต่างๆแล้วนะครับผม นะมีดนตรีมีอะไรต่างๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวก็มาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะครับกำลังทำ YouTube ไม่เคยทำนะฮะแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นู่นนะครับผม มีตึกมีอะไรนะเขาเรียกว่าเมืองมินาอโปลิสนะครับผม นะฮะ นี่ก็มีดนตรีนะฮะ เดี๋ยวผู้หญิงเออมาแล้วเนี่ยเขามีคนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเดินทางนี้หน่อยก็ได้ก่อนที่เข้าห้องน้ำนะฮะ เป็นงานฝีมือนะฮะ ของคนเม็กซิกันคนหนึ่งนะฮะ เขาเป็นคนเชื่อมทั้งหมดเลยเขาว่างั้นนะฮะ นะฮะมันก็จะมีแบบนี้นะครับผม นะฮะอันนี้พาเดินพาอะไรต่างๆนะครับผม นะฮะมีแบบนี้ด้วยนะครับผม นะเป็นเหล็กเป็นอะไรนะฮะที่เขา เชื่อมเขาอะไรนะฮะ ฝีมือน่าดูเหมือนกันนะครับมีทุกอย่างทุกสิ่งเลยนะครับผม นะฮะมีหลากหลายเหลือเกินนะครับผม นี่ก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เขาเชื่อมได้หมดเลยนะฮะอาจจะเป็นไอเดียอย่างหนึ่งนะอันนี้ก็คือเริ่มเริ่มนะ แล้วก็มีบาเบียอะไรไม่รู้อยู่แถวนี้ด้วย ฮาร์เลย์เดวิสันก็มีนะครับผม นะฮะนี่มีเห็ดมีอะไรไม่รู้หลากหลายเหลือเกินนะฮะนี่มีซันตาคลอสด้วยนะฮะ ซันตาคลอสก็เตรียมตัวคริสต์มาสนะฮะ นะครับผม โอเคนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อเข้าห้องน้ำนิดหนึ่งนะครับผม นะมีตัวอะไรไม่รู้นะฮะเยอะแยะไปหมดนะครับผมเป็นเหล็กนะฮะดูดีๆนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ใส่สี นะฮะ <coughs> ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีดนตรี